10 ล้อเขาจะถอยลงมาแล้วก็มาชิดตัวรีไซเคิลตัวเนี้ย แล้วก็มันจะยกน้ำเห็นไหมช้างลอย ไอตัวรีไซเคิลตัวเนี้ยไอตัวที่ว่าไอเครื่องปูยางอ่ะมันจะดันตัว10 ล้อ10 ล้อแค่ไม่ต้องใส่เกียร์ใส่เกียร์ว่าง ประคองเสาหน้าเฉยๆ ไอตัวนี้คือหน้าที่ทำอะไร ไอคนขับเขาจะรู้ดี เขาจะบังคับล้อซ้ายขวา เขาจะดูขอบตัวนี้ถ้าว่าเขาถ้าไม่มีตัวนี้เขาไปไม่ได้ มันต้องใช้โซ่ตัวนี้ ตามรอยที่เขาปูไปแล้ว แล้วก็ข้างหลังเนี่ยมันก็จะไปตามขอบของมันเองเลย เตารีดตัวนี้สามารถ เข้าออกได้ยืดออกได้เขาจะตั้งตัวนี้ตามขอบเส้นนี้เลย ร้อนร้อนมากเลย ไอ้ข้างหน้าไม่เท่าไหร่ไอ้ข้างหลังร้อนมากเลย ถ้าจะไม่ผิดคร่าวๆนะถ้าจะไม่ผิดรู้สึกว่าเขาตั้งมาประมาณรู้สึกว่า6 เซนนะเวลาเขาบดอัดนะ มันจะติดอยู่ประมาณ นะ เวลาเขาบดมันจะติดอยู่ประมาณ5 เซนพอดี ถ้าจำไม่ผิดนะ แต่เอาเข้าผมไม่ได้ชำนาญการเรื่องนี้ ดูได้ว่าเครื่องเขาทำกันยังไงทำงานกันยังไงทำงานกันแบบไหน คนคุมงานจะมีอยู่2 คนซ้ายขวา ฝั่งนู้นจะ คุมขอบฝั่งนู้น ฝั่งนี้ก็จะคุมขอบฝั่งนี้ ถ้าคนเดียวนั้นเขาเล่นไม่ได้มันต้องวิ่งไปมาไปมาไปมามันไม่ทัน ทีนี้เขาจะคุมทีละคนเลยข้างนู้นข้างหนึ่งฝั่งนี้คนหนึ่งแล้วก็จะมีคนวัด จิ้มอยู่คนหนึ่งเพื่อที่จะดูว่าระดับมันขาดไหมเพราะว่าถ้าขาดเขาก็จะยกนี่ไงตัวยก เราไปชมข้างหน้าดู อ๋อหมดแล้วเหรอ10 ล้อเขาจะถอยมา เทตรงนี้ต่อเพื่อที่จะไม่ให้ยางนะยางมะตอยขาดพอยางมะตอยในนี้หมดเขาจะหยุดทันทีเลย ไม่นั้นยางมะตอยมันจะขาด ครับ มาแล้วมาแล้วในนี้หมดแล้วในนี้หมดแล้ว เดี๋ยวเดียว เต็มหมดแล้ว หลังยังมีอยู่ ไปดูนะ10 ล้อจะถอยออกมา อ๋อถอยแล้ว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  ถอยแล้วถอยแล้วถอยแล้ว ปุ๊บ ง่าย เอา ยกตัวลูกอ่อน ตัวแม่แล้วก่อน เอาตัวลูกอ่อนไปแล้วตอนนี้ นั่นไงนั่นไง ปั๊บปุ๊บมันจะยกพอประมาณการไม่ใช่ว่ายกทีเดียวหมด ถ้ายกทีเดียวหมดไม่ได้ลดเลย พอประมาณการ ปึ๊บ คนขับก่อน แหมคนขับนี่ไม่ต้องทำอะไรมีวิธีเดียวตอนนี้เป็นคนขับ เร่ง แค่ศูนย์โซ่ตัวนี้ตัวเดียวแล้วก็จะหักพวงมาลัยซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวา เห็นไหมไอ้คนบังคับอะ ไปซ้ายไปขวาก็จะดูตัวนี้เป็นหลักนี่เกณฑ์เป็นหลัก ไอ้คนหลังหน้าที่ของมันคือคุมอย่างเดียวว่า ให้ไปตามขอบเปิด กว้างเปิดแคบ ยังไง เปิดกว้างเปิดแคบ อ๋อ โอเคยังสวยเลย อ๋อไปแล้วตอนนี้ อ๋อ นี่พื้นชั้นแรก แล้วก็ตอนนี้พื้นชั้นที่สองพื้นชั้นที่สองนี่คือเสร็จ จัดไปสวยๆจัดไปพลังไป